ทีมใหญ่ทีมใหญ่อ้าวสวัสดีอีกรอบครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
พักเที่ยงบ่นี่
ครับ
มาจากไหน
ฮะ
มาจากไหน
มาจากลำดวน ลำดวนแล้วก็มานี่ ตั้งใจจะไป
เสียนุ้ยบอก
บ้านตะลาม
บ้านตราม
ไหนกับข้าวมีแค่นี้นะ
ยังกำลังไปหา
อ๋อกำลังไปซื้อ
มีแต่น้ำปลาต้ม
ไหนบ่อดินอยู่ตรงไหนทีนี้
นี่ข้างหลังเนี่ย
สระข้างหลังเนี่ย ยังไม่เริ่ม
นี่บ่
นี่ตรงไม้เนี่ย
บ่อนึกว่าขุดในน้ำ ถ้าขุดในน้ำนี่มันเลย ทีมงานนี้ครับ ชื่อทีมงานอะไรนะ
ยังไม่ได้หาเลย
ให้เวลาตั้ง2 นาที ทีมงานหนุ่มหน้าตาดีนะครับ ทีมงานหนุ่มหน้าตาดี วันนี้อยู่ข้างถนน สี่เลนเลย ใกล้ๆกับบ้าน2 ชั้นครับ เพิ่งแต่มาลงบ่เนี่ย เสียวอนำทัพ ข้างหน้าครับขุดวางท่อไว้แล้ว แล้วก็จะไปขุดสระเอาดินมาถมตรงนี้ เปิดฤดูกาลมานานหรือยังนี่
นานแล้วเกือบเดือนแล้ว
เกือบเดือนเอาไม่ได้เกี่ยวข้าวกันบ่
เกี่ยวหมดตั้งแต่ นานแล้ว
ได้กี่พันไร่
600 กว่า
600 กว่า
ทางมูลทางมูล
รถเยอะ
โอ้ของแซบของแซบ ของแซบเลย วัยรุ่นน้ำท่อมครับ <laughs> มีใครไม่กินบ้างนี่
กินทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยเอาไปด้วยกันได้ <laughs> เป็นยังไงในหน้าสุดหล่อ สบายดีบอ
สบายดี ยังเหมือนเดิม
ได้งานดีอีกแล้ว
ยังเจ้าชู้เหมือนเดิม
ไปเรื่อยๆ
ไหนนี่บอกข้างในนี่บอกครับ โอ้นี่นะที่ปักไม้ไว้ ติดกับรั้วนี่ โอ้นี่ครับ ขุดสระ ประมาณ1 งาน6 ล้อตอนนี้ครับมี1 2 3 4 คัน นะครับ4 คัน ยังไม่ได้เริ่มงาน อยู่ตรงยูเทิร์นพอดีครับ ยูเทิร์นปากทางบ้านหนองคอบ
เจ้าทินเลยตอนนี้เจ้าทิน
ทีมงานเจ้าถิ่นเลยเนาะป๋าเนาะ
ใช่ใช่ใช่
รถมีแต่คันสวยๆเลยครับ เดี๋ยวชมรถก่อนที่จะเริ่มงานครับ ดูความหล่อกันก่อนเลย แต่ละคัน แต่ละคันนี่แจ่มๆทั้งนั้นเลย นะครับ วันนี้เสี่ยวอนำทัพ ทีมงานเจ้าถิ่นครับ เจ้าถิ่นในเขตของ ตำบลสองชั้น อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เดี๋ยวก็จะขุดตรงนี้ครับขุดตรงนี้เทตรงนี้แหละใกล้ๆนี่แหละ ผ่านทางมาเจอพอดี มีรถไถประจำการด้วย
โอ้ยอย่าปรามมา
ทีมงานรอกินข้าวกันอยู่ กินข้าวเสร็จก็จะลุยต่อครับ เดี๋ยวจะไปดูฝั่งนู้นก่อนเด้อเดี๋ยวจะกลับมาเด้อ
พอดีเลยครับ
จะกะว่าฝั่งนี้เขาโบกปูนเสร็จพอดี
พอดีเลย
เดี๋ยวจะมาดูเสี่ยวอโชว์ก่อน วันนี้เสี่ยวอขับคันไหน ขับแมคโคร6 ล้อนี่เลิกแล้ว
ของพี่ครับ
มี6 ล้อคันไหนที่บินได้มีไหมในทีมงาน
ร็อกกี้ครับบินได้
ล็อกกี้ใช่ไหม เดี๋ยวจะกลับมาดูครับ มีแต่รถหล่อๆเลยครับ มาไม่ทันตอนเขา ใช้รถแมคโครขุดนะครับขุดวางท่อ นี่เป็นทางยาวเลย กี่ท่อนนี่ป๋า
ไม่ได้นับกี่ท่อนนะพัน
ไม่ได้นับเลยวางอย่างเดียว
เดียวครับนับเลยครับ
อ๋อโบกปู
50 50
นเสร็จปุ๊บก็จะให้เขาเทดินเนาะ
ครับเทดินครับ หมดถึงจะเทดินได้
เทดินเสมอ ถนนลาดยางเลยป่ะครับ
เสมอ ครับเสมอเนี่ย
โบกปูน ทำกันอยู่2คนครับ
กี่ท่อ กี่ท่อ
กี่ท่อทั้งหมด
ซื้อมากี่ท่อล่ะ
ซื้อมา25ท่อ
25ท่อ
ที่นี่ด้วย
มันเป็นของเก่าด้วย
เก่าด้วย
อ๋อของใหม่25ยาวเลยครับ พอดีแหละเดี๋ยวเราไปชมทีมงานเสี่ยแม็กก่อน เดี๋ยวจะกลับมาชม6ล้อ นะครับเขาจะเทดินใกล้ๆตรงนี้เลย น่าจะหลายเที่ยวอยู่เนาะ
ได้เลยใช่ไหม
โอ้ยเดี๋ยวเขาจะกินข้าว
เขากินข้าว
เขาไม่เกี่ยวครับวันนี้เขาไม่เกี่ยวครับ
เผื่อเขาบอกเผื่อเขารอเราบอก
ไม่รอ
ทีมงานยังไม่กินข้าวเลยรอกินข้าวอยู่
เขารอเราบอก
เดี๋ยวเราจะกลับมาชม ทีมงานเสียวอทีมงานหนุ่มหล่อหน้าตาดีเนี่ย เขาจะถมดินกันนะครับ ผมจากนู่นไล่มา ตรงถึงตรงนี้เลย ทางเข้า งานดีครับงานดี ทีมงานเสียวอ นี่ครับถนน บุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ ไปโน่นนะบ้านสองชั้นไปบุรีรัมย์ ไปเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ